สวัสดีครับหนุ่มแขมรเมืองช้างครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆลงทุ่งนาครับวันนี้ เดี๋ยว แม่ไปก่อนแล้วแม่กลับเด็กๆไปก่อนแล้ว วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปถอน ถั่วลิสงครับ สุรินทร์บ้านผมเขาเรียกว่าสะเนะใดครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เราจะถอนถั่วลิสงกัน แม่ไปก่อนครับที่ปลูกไว้อยู่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวเราจะไถกลบปอเทืองแล้วก็ต้องไปถอนออกมาก่อน ถั่วลิสงหรือสะเนะใดแถวสุรินทร์บ้านผม เขาเรียก นี่ครับเพื่อนนาแปลงนี้ครับมันจะมี ถั่วลิสงที่ พ่อปลูกไว้ อยู่ทางนู้นครับเยอะ นี่ครับเพื่อน ถั่วลิสงนี่ครับ ไม่เห็นเป็นพุ่มๆเหมือนทั้งหมดเลยเพื่อน เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ ไม่ละตัว
ไอ้เขินไอ้เขินไอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อปอมปอม
ชื่อปังปอนดูกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อนทำมือด้วย
ดีครับ
สวัสดีครับ ครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาลองดูลองถอนดู นะครับ
ไอ้เขินเลย ไอ้เขินไอ้เขิน ไอ้เขิน
นี่สวยอยู่นะ
ไอ้เขิน ไอ้เขินมาจับเลยไอ้เขินมาจับเลย
โอ้ยบอยอยู่ย่ำเฮียชวนเราถอย
จับเลย จับเลยไอ้เขิน
เพื่อน
ไอ้เขิน ไม่รู้เหนื่อย
เดี๋ยวจ้างมุยมุยเนาะ
เออ
อย่างนี้ อันนี้จ้าหลา เพื่อน
เหนื่อยมากอะไรบอยบันมากวน เนี่ยอะไรมันนะ ไอ้ที่น่าถอยตรง
ไม่นะ
ไอ้อ่อน
นู่นน้องหยามาแล้ว <laughs> เพชร น้องหยามาจะจัดการแล้ว เพื่อน มันแก่แล้ว แก่บ้างอ่อนบ้างเพราะ ต้องรีบถอนเพราะว่า
นี่คือดำ
ที่พี่เกือบล้มเลย
มาตรงมันเป็นลูก
จะเอาไป
เขาสบายมาก
จะไถนากลบ
คุณนายกี่บอยไปเที่ยว
จ้าหรือไม่ได้จ้าคลาเฮ้ย
ดิสเวต ดิสเวตคลา
สวยงาม
จากคลาจากคลา
ไอ้ถั่วลายเสือเนี่ยมันยังไม่แก่หรอก แต่ถั่วลิสงบ้านมันแก่แล้ว
ต้นมันตายแล้วเนี่ย
แต่มือมันเอาอย่าง
ถอนหมดเลยเหรอ
หมดเลยก็จะไถกลบ มือไม่เคยเดิมจะไหนใช่
หัวอะไร ดอกสำคัญหมดดอนไหน เราตะคืนดอน
เพื่อนมองเห็นไหมเพื่อน ครับ
ยืนกระดำ
สวย
จะเอ๋
มือมันออก สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่
มันเพาะมันเลย พาน้องเล่นไป
มีทีมงานมาเยอะมาก
เร็ว น้องกันนะ พาน้องเล่น นี่
อันนี้มันก็โยสิพี่ทอง
อะไร
มันหลุดอ่ะ
ไม่หลุดไม่เป็นไรกายเอาก็กายกายไม่กายก็ไม่ต้องเอา มันหลุดไป แต่มันถอดง่ายอยู่
ไม่ช่วยจะเตรียมดอก
น้องดึงเลย
น้องดึง
ไม่ถอดอะไร
ไม่ออกเลย
ไม่เอ้ย จ้า เอาอย่า ไม่ได้
เอ็งโง่ลื่นเลยว่ะเอ็งโง่มัน ปังปอนทอน เนี่ยอันนั้นมัน ครับ ฮ่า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 มึงจะมาทำไมเนี่ย
ไปเข้าร่มไป ร่มลุกพะเนาะ สวยสวย สวยอยู่
ปัดได ปัดไดเจนมัน อ้อยคือจับถ้าอ้อยพี่บางปอนจูงไปอยู่ตรงโน้มไปแล้วกี้ปัดไดจอง เราไปอยู่ตรงโน้มไป
ดูกันยาวๆไปเพื่อน แดดร้อนอยู่ช่วงนี้ ไม่เป็นไร เสียดายนี่ ได้อีกสัก10 วัน ได้อีกสัก10 วันก็แก่กำลังดีอ่ะ
อันนี้สวย
สวยครับอันนี้สวย สวยครับ ดก สวยอยู่สวยอยู่ ตรงนี้ดินร่วน สวยอยู่เพื่อน ถั่วมันไม่ได้ ถั่วไม่ได้บำรุงมากไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นี่เราไถกลบฟางข้าว แล้วก็โรยถั่วไว้ ทิ้งเฉยๆเพื่อน ปลูกแบบไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้สารเคมี ก็พอได้กินอยู่เพื่อน ไม่ได้หวังขายอะไรมากมายหรอก พอมีกิน ได้เยอะอยู่เด้อ สวยๆเยอะเพื่อนเยอะอยู่เนี่ย ต้นมันห่างกันก็จริงแต่ เยอะเนี่ยที่เป็นพุ่มๆนี้ทั้งหมดเลยเพื่อน เนี่ยจะเป็นพุ่มๆเนี่ย แดดก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวรีบถอนรีบกลับ สวยอยู่สวยอยู่ เห็นไหมนี่ เยอะอยู่เพื่อนเยอะ เยอะอยู่ มองไม่เห็นเลย นะครับ สวยอยู่ ไปต่อ ถอนให้หมดจะ ไถกลบแล้ว เนี่ยเพื่อนดูดิ มองเห็นไหมเนาะ นะครับ แดดจ้าแดดเริ่มแรงแล้วเพื่อนเลย ร้อนนะครับ ทางอันก็ มีเม็ดสองเม็ด เขากำลังโตเพื่อนมันยังไม่ได้อายุ บางอันก็แก่แล้วดูดิอันนี้ดกมากเลย อันนี้สวยมาก อันนี้สวย นี่สวยมากเพื่อนโอ้โห ดกมาก อันนี้ดกอันนี้ดก นะครับ สองต้น เพื่อนมองเห็นไหมเนาะ นี่ครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วต้องรีบเพื่อนต้องรีบ ครับเพื่อน ดกสวยครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว สวยๆเลย จะเต็มกระสอบแล้วเพื่อนจะเต็มกระสอบแล้ว เม็ดสวยๆแล้วครับ สวยๆเลยนะ แล้วว่ะ พากันไปอยู่ร่ม ร้อนมากครับวันนี้ร้อนจริงๆช่วงนี้ นี่สวยมาก เม็ดใหญ่ๆเพื่อน เต็มกระสอบแล้ว ยังเหลือเยอะเพื่อนเหลือเต็มกระสอบ ยังเหลือเยอะที่ยังไม่ได้ถอนเลยนะ ที่เป็นพุ่มๆมาทั้งนั้นเลยเพื่อนนะ เยอะเลยที่ยังไม่ได้ถอน นี่ถอนแค่ช่วงนี้เอง นิดเดียว เต็มกระสอบแล้ว เต็มกระสอบแล้ว
อยู่ร่ม อ้าว ถอนไปอ้าวถอนดูดิ อ้าว เอาไป ใส่กระสอบไป
เอามา แล้ว เก่งจังเลย
เอาลายเสือมาชนะเอา
เก่งจังเลยเนี่ย
นี่คือลายเสือ
นั่นแหละมันโตตัวน้อง
หนูถอนอันนี้ดิหนู
น้องมันยังไม่โตอ่ะ
ถอนสิ ถอนเร็ว ถอนแล้วถอนให้กล้องดูหน่อย
ย่า เว้ย น้องนี่ถอนอันนี้นี่น้องถอนอันนี้
อี ก ถอนอีกครั้ง
นี่น้องถอนนี่นี่
1 2 3 1 2ได้แล้ว
น้องถอนอันนี้ อ่ะนี่เอา
มา เก่งจังเลย
ว่าจริงแล้วเสืออันตรายเสือ ทุ่มเรา
อะไรเสือเดิมกับพวกเดิมเวงเวงอยู่ลายเสือ
หน่อย
แปลทม
บ่อยบ้านเอาเอง
เบลอเรื่องอยู่แต่ลายเสือได้
แต่หนูเจ็บ
นอนลุกมา
สองกระสอบแล้ว
ลุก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 
ที่บางขึ้นนะ
ที่บางตี
ลุก
เราเนาะ
จึงน่าเราได้ทำคุยเลยจ้ะ
ไปแบกไปไงไว้ จนซื้อยกไปจบ
ยิ่งดำดำจะเบายิ่งจุก
กระเป๋ายิ่งชุก
นี่ลายเสือ
เนี่ย
ลายเสือเม็ดใหญ่
ลุก
นี่ไง
มือลอ
มันร้อนลุก
โอ้อยู่ตรงนี้นานไม่ได้เด้อ เห็นไหมนั่นน่ะบนต้นไม้อ่ะ
เอ้ย บาดมือเลย
ยังมีตัวร้อยจ้ะ
ว่าอะไรอยู่เนี่ยอย่างด้านkitaได้เลย
วัน ละนะลุยไปอ่ะ
แตงโม แตงโมน้อยๆ
นี่
ไป
ไป
กลับบ้าน
ร้อน
ได้เยอะแล้ว
ไปเยอะแล้ว
ได้สองกระสอบแล้ว
ตอนหน้าหนูอ่ะ ไป
ไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวแบกไปที่บ้านก่อน เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเด็ดเม็ดออกมาแล้วจะได้เยอะไหม ไปกันครับ ไปแบกไป ได้สองกระสอบครับวันนี้
แบ
แบกเลย
กยังไงมันไม่ไหวแล้วนะ
นี่ลังเลยมา
จะลิสมา
มันไม่ให้
ไปจะเลิกเอา
ไปไป ไป โอ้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  ไปเดินไปทำไมไม่ใส่หมวกให้น้อง ร้อน
ร้อน ป้า
โอ้ <laughs> เธอบาป
ป้าเธอหมวกให้น้องหน่อย
ร้อนก็ร้อน แบกกระสอบถั่วด้วยคนละถุง ไปไปเดินไป เดินไป เดินไป
มาเลี้ยว ทำตามหนู มาเลี้ยว
ไปมัวแต่เล่น ร้อน
เอามาเลี้ยวทั้งหมด ที่ไม้หมดเลย ไม่เลี้ยว ไม่เลี้ยว
โอ้หนอ
ให้เยอะๆไหมล่ะ
ครับเพื่อนภารกิจวันนี้นะครับก็คือเรา พาเพื่อนมาถอน ถั่วลิสงเพื่อน ฝากเพื่อนเป็นกำลังใจนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหนุ่มขแมรเมืองช้างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนุ่มขแมรเมืองช้างด้วยนะครับ ไป ร้อนก็ร้อน หนักก็หนัก
ទៅចាប់ត្រីពីព្រឹកមិញដេកស្រះដេកជី។